สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ สวัสดีปีใหม่กับกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ กับหัวข้อปิ๊งแวบค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะกราบขอบคุณทั้งการกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบให้ Kru Sunny กราบขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ วันนี้หัวข้อปิ๊งแวบนะคะที่ Kru Sunny จะมาพูดคุยทักทาย บางคนอาจจะต้องการหาคำตอบอยู่นะคะ กับหัวข้อในวันนี้ เทวดาประจำตัวคุณดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความในวันนี้ค่ะ Kru Sunny มีความรู้สึกว่าข้อความในวันนี้เป็นของเทวดาของคนที่มีบุญสัมพันธ์กัน ท่านต้องการส่งข้อความถึงกัลยาณมิตรที่มีบุญสัมพันธ์กันในคลิปนี้ค่ะ เทวดาประจำตัวนะมีความเป็นไปได้อาจจะเป็นบรรพบุรุษญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเคยทำบุญร่วมกันนะร่วมกันมาก่อน แล้วก็มาตามปกปักรักษาเจ้าชะตานะแล้วก็พอเรามาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยนะก็อาจจะมีข้อความส่งมาทางตัวเลขบ้างนะเลขซ้ำๆหรือเป็นเหตุการณ์สะกิดใจ หรือเป็นข้อความสะกิดใจนะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่า เทวดาประจำตัวคุณดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความในวันนี้ และข้อความในวันนี้เกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร แล้วข้อความนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของกัลยาณมิตรที่เข้ามาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ เชื่อว่ามีบุญสัมพันธ์กันแน่นอนค่ะ เดี๋ยว Kru Sunny จะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นางฟ้าทูตสวรรค์จักรวาลช่วยเปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานของกัลยาณมิตรที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยเทอญ Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายขออนุญาตครูบาอาจารย์ดูพลังงานของกัลยาณมิตรในคลิปนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้ว เราหยิบมาหนึ่งใบเรามาดูใบแรกกันนะคะ โอ้โหนะชัดเจนมากนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่น มีไฟในการลงมือทำมีพลังในตัวเองมากๆ คิดดีคิดบวก พร้อมลุย พร้อมสู้ไปข้างหน้าค่ะลุยไปข้างหน้าเลยไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณต้องการจะทำอะไร เป็นคนที่มีพลังในตัวเองอย่างมากนะคะ แล้วก็มีไฟในการทำงาน วันนี้คุณอยากจะหยิบจับทำอะไร คุณมีพลังมากๆ มีพลังในตัวเองค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาเรียกว่าจี้นะคะหรือทำแต่คุณสามารถทำได้ด้วยพลังภายในของคุณเอง inner power ที่คุณมีนั่นเองนะ ฉะนั้นเป็นคนที่มีพลังงานบวกๆ เป็นพลังงานของคนที่มุ่งพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน หรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ทำด้วยความสุขทำด้วยความรักทำด้วย passion ทำด้วยพลังเป็นคนมีพลังเหลือเฟือในตัวเอง และพร้อมที่ส่งต่อให้ผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นคนมีทักษะในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นแสงสว่างให้ตัวเองได้ และพร้อมจะเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นด้วยนะเป็นพลังงานคนที่พุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นเลยนะ มีทักษะดีมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยยินดีที่ได้รู้จักนะ ใบแรกเป็นคนมีความสุขนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบที่2พลังงานของกัลยาณมิตรในคลิปนี้ คืออะไรนะคะ โอ้โห เป็นคนรักครอบครัวค่ะ บางคนบางท่านตอนนี้มีเวลาอยู่บ้านนะคะ มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ได้สอนหนังสือลูก ได้อ่านหนังสือให้ลูกฟัง ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และเป็นกิจกรรมที่พัฒนาตัว พ่อบ้านแม่บ้านเอง และพัฒนาครอบครัวค่ะ สุดยอดมากๆเลย มีเวลาอยู่กับครอบครัว มีเวลารียูเนียน เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของความรัก สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานใบที่3นะกัลยาณมิตรในคลิปนี้ สุดยอดเลย ดีๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบที่3คืออะไรนะ โอ้พลังงานของคนที่มีภาระค่ะ แบกทุกอย่างไว้นะ จริงๆแล้วเราวางได้ แต่กัลยาณมิตรในคลิปนี้คุณเป็นคนที่แบกทุกปัญหาค่ะ ปัญหาของตัวเองด้วย ปัญหาของคนในครอบครัวด้วย ปัญหาของคนที่รู้จักอ่ะคุณเป็นเหมือนฟองน้ำอ่ะซึมซับเอาทุกอย่างมาไว้ที่ตัวคุณ นึกออกไหมว่าฟองน้ำอ่ะเวลาเราเอามาล้างจานอ่ะมันจะซึมซับฟองสบู่น้ำอะไรต่างๆ มันจะหนักนะ สภาวะของกัลยาณมิตรในคลิปนี้บางคนบางท่านแบกทุกปัญหาอยู่ จริงๆเราวางก็ได้ถ้าเราปล่อยวางนะไพ่ใบนี้มาสื่อถึงบางคนบางท่านยังไม่ปล่อยวางค่ะ แบกทุกปัญหา ปัญหาของตัวเองด้วย ปัญหาของผู้อื่นด้วยนะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าครูบาอาจารย์นะเทวดาประจำตัวคุณนะอาจจะเคยเป็นญาติผู้ใหญ่ อาจจะเคยเกิดร่วมชาติกันมา แล้วมาตามปกป้องคุ้มครองคุณเป็นเทวดาประจำตัว ถ้าไม่เกินกรรมของแต่ละคนท่านก็ตามปกป้องคุ้มครองนะ ฉะนั้นเรามาดูข้อความกันนะคะ ก็พลังงานนะคะ ใครพลังงานใช่พลังงานตรง เดี๋ยวเรามารับข้อความกันต่อ ส่วนใครพลังงานไม่ใช่ไม่ตรงอย่างไร ก็สามารถรับฟังได้ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ รับฟังแล้วก็มาเรียนรู้ศิลปะการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา เปิดไพ่กันต่อเลยนะคะ Kru Sunny จะใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ในการเปิด ข้อความในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออธิษฐานคุณครูครูบาอาจารย์ นางฟ้าทูตสวรรค์ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ จงเปิดทางและก็เทวดาประจำตัวของกัลยาณมิตรที่เข้ามาดูคลิปนี้ จงเปิดทางให้ Kru Sunny ได้ส่งข้อความได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัย มีสิ่งใดที่ท่านต้องการจะบอกลูกหลาน บอกกัลยาณมิตรที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ขอจงบอกผ่านไพ่ชุดนี้ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าทูตสวรรค์จักรวาล จงมาสถิตในการทำนายกับไพ่ชุดนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุนะคะอ่ะเราก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัวแล้วนะคะจงมาส่งข้อความได้อย่างถูกต้องแม่นยำมีสิ่งใดต้องการบอกลูกบอกหลาน จงมา บอกในไพ่ชุดนี้ด้วยเถิด Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย สาธุ สาธุ สาธุก็ยาวนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันนะทุกคน ใบแรกท่านสื่อถึงอะไร โอ้โห ประสาทวิชาเลยนะ ไพ่ใบนี้นะท่านมาส่งพลังค่ะ ปีใหม่ศักราชใหม่ ขึ้นปีใหม่ขึ้นเดือนใหม่นะปี 2569 หรือปี 2026 นี้นะคะ ถ่ายทอดพลังให้นะบางคนก็ได้รับสัญญาณจากการทำสมาธิ บางคนก็ได้รับสัญญาณต่างๆ จากความฝัน ท่านมาส่งพลังให้นะโทรจิตดลจิตดลใจ บางครั้งเราปิ๊งแวบหรือรางสังหรณ์แม่นยำเกิดจากเทวดาประจำตัว เทวดาประจำตัว Kru Sunny ก็ย้ำเลยนะคะ เป็นไปได้เป็นพระบุรุษของคุณเอง เป็นไปได้เป็นเคยเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์กัน ก็ตามมาปกป้องคุ้มครอง ท่านอาจจะยังไม่ได้เกิดมาภพภูมินี้ แต่อยู่ในภพภูมิที่สามารถจะปกป้องดูแลตัวคุณได้ หรือบางคนบางท่านจะรับการถ่ายทอดวิชา ไม่ว่าจะเป็นทางโหราศาสตร์ หรือจะเป็นวิชาใดที่คุณเคยร่ำเรียนมาแล้ว อาจจะเป็นยาหรือการนวด จับเส้นหรือยารักษาต่างๆ เขาเรียกว่ายาเทวดาบอกนะเป็นไปได้ค่ะที่คุณจะรับการถ่ายทอด บางครั้งมาทางความฝัน บางครั้งมาจากเกิดการปิ้งแวบ มาลางสังหรณ์หรือไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ที่คุณคิดค้นและสามารถจะช่วยเหลือคน และสามารถจะสร้างรายได้อาชีพ หรือการเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้ค่ะไพ่ใบนี้มาสื่อถึงข้อความนะคะจากเทวดาประจำตัว คุณนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะรับการถ่ายทอดค่ะ วิชา ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์ต่างๆนะได้รับการถ่ายทอดแน่นอนนะคะ ตีระฆังดังไปถึงสวงสวรรค์เลยนะทุกคนอ่ะเราดูใบแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะมีข้อความใดนะเทวดาประจำตัวนะดลจิตดลใจคุณให้เข้ามารับข้อความในคลิปนี้ค่ะข้อความใดอีกนะ โอ้โห ว้าวนะคะ ขออนุญาตดูภาษาไทยนิดนึงนะที่อยู่ในไพ่นะคะ คุณจะรับการ ปัดเป่านะใครที่ไม่สบายนะคะใครที่เรียกว่า มีความ เจ็บไข้ได้ป่วยมานะตอนนี้จะรับการฟื้นฟูแล้วนะคะเขาบอกว่าธาตุดินสมบูรณ์นะธาตุดินสมบูรณ์ตัวคุณเองนะคะที่ใครที่เคยไม่สบายใครที่เคยเจ็บป่วยนะหรือกำลังเรียกว่าผ่านการผ่าตัดผ่านการเรียกว่ารับเคราะห์มาก่อนนะไม่ว่าจะเป็น เราเนี่ยไม่ได้มีบุญอย่างเดียวบางครั้งเราก็รับผลของกรรมในรูปแบบต่างๆบางคนอาจจะเพิ่งผ่านการผ่าตัดมา บางคนอาจจะเจออุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้จะต้องไปหาเจอมีดหมอนะหรือได้รับการบาดเจ็บ แต่ตอนนี้ได้รับการฟื้นฟูแล้วนะคะทุกอย่างมันจบแล้วและทุกอย่างมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะคุณได้รับการปกป้องแล้วนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างอย่างที่ Kru Sunny มีความรู้สึกก็คือว่า ผลของกรรมบางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราทำกรรมอย่างไรเราก็ได้รับผลอย่างนั้นหนักบ้างน้อยบ้างเบาบ้างอยู่ที่ผลบุญที่จะไปเกื้อหนุนหรือเหนี่ยวนำให้กรรมตรงนั้นเบาบางลงฉะนั้นเทวดาประจำตัวมาส่งข้อความนะว่า สิ่งใดที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบ้างมีดบาดบ้างเดินชนตรงโน้นแล้วต้องไปเย็บ ไปหามีดหมอเนี่ยตอนนี้ได้รับการฟื้นฟูแล้วนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมนะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเรามาดูต่อส่วนใครนะคะ ที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะคะก็จะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเดี๋ยวเรามาดูต่อใบที่3โอ้โหพันธสัญญาจริงๆนะเป็นไปได้ที่บางคนบางท่านก็อาจจะนับถือองค์พ่อพญานาคองค์แม่พญานาค แล้วก็ กลับมาบนมนุษยโลกนี้อีกนะคะหรือมีความเกี่ยวข้องกับพญานาค ฉะนั้นมาบนโลกใบนี้มาเพื่อสะสมบุญมาเพื่อเป็นผู้ให้มาเพื่อพัฒนาจิตพัฒนาใจ นะมาเพื่อสนับสนุน ศาสนานะฉะนั้น ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะ พันธสัญญานะคะคุณสัญญาว่าอย่างไรที่จะเกิดมาบนโลกใบนี้เราจำไม่ได้แน่นอนเพราะเราถูกเวลาเราเกิดมาเนี่ยล้างความจำหมดนะ set zero แต่สิ่งที่จะให้เราจำได้คือลางสังหรณ์เวลาเราทำสมาธิฉะนั้นไพ่ใบนี้มาสื่อถึงเป็นข้อความจากเทวดาประจำตัวมีความเป็นไปได้ที่ตัวคุณมีความเกี่ยวข้องกับองค์พญานาคหรือเคยเกิดเป็นพญานาคหรือฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะบุญกุศลใดหรือใครอธิษฐานขอทรัพย์ ก็ขอกับพญานาคได้เลยนะฉะนั้นท่านมาบอกเป็นไกลๆแล้วนะคะฉะนั้นใครที่กำลัง ต้องการทรัพย์นะต้องการเป็นมหาเศรษฐีนะต้องการนำเงินนี้ไปทำบุญนะขอองค์พ่อพญานาคอธิษฐานค่ะถ้าบุญเรามีถึงนะตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับนะฉะนั้น สิ่งนี้บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องงมงายนะคะแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าไม่มีอยู่จริงนะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อความนะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ Kru Sunny ดูตามไพ่แล้วนะคะแล้วก็ความรู้สึกมีความเกี่ยวข้องกับองค์พ่อพญานาคหรือองค์แม่พญานาคได้และคุณมาบนโลกใบนี้เพื่อเป็นผู้ให้เพื่อเรียนรู้และส่งต่อนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่4นะใบที่4มีสิ่งใดอีก ที่เทวดา ประจำตัวนะคะดลจิตดลใจนะคะต้นไม้มงคล ต้นไม้มงคลท่านมาสื่ออะไรนะคะต้นไม้ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นไม้ที่คุณได้มาไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือปิ๊งแวบนะคะนำเข้ามา ปลูกในบ้านบ้างปลูกในบ้านบ้างนะคะนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะก็ต้นไม้ก็สามารถจะทำให้ เราคอนเนคกับธรรมชาติได้ทำให้เราเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้บางคนอยู่ประเทศหนาวนะคะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้นะคะมีแต่หิมะนะต้นไม้ที่คุณได้มา อยู่ปลูกในบ้านเนี่ยนะคะ จงรักษาจงดูแลนะคะสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมาเพื่อผ่อนคลายมาเพื่อเยียวยาจิตใจคุณค่ะแล้วตัวคุณเองนะต่อจากนี้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะเหมือนต้นไม้ที่รักษาใบตลอดทุกฤดูกาล นะในเมืองหนาวเขาก็มีต้นไม้แบบสี่ฤดูนะเขียวชอุ่มตลอดเวลานะฉะนั้นคุณก็เป็นอย่างนั้นค่ะชีวิตคุณจะเขียวขจีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยบุญบารมีที่คุณสะสมมานะคะก็บุญบารมีเราสะสมไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้นะคะณที่คุณมารับข้อความในวันนี้ท่านมาบอกนะคะว่าชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะนะเหมือนต้นไม้ต้นกล้วยที่ออกดอกออกผลถึงเวลาที่เก็บผลบุญของคุณได้แล้วนะเก็บไว้แล้วนะถึงเวลานำออกมาใช้แล้วหรือถึงเวลาที่ผลบุญให้ผลนั่นเองโอ้โหพอบอกมาปุ๊บนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยนะ ท่านมาย้ำนะเทวดาประจำตัว ผลบุญที่คุณทำไว้บางคนก็ทำบุญตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะเห็นพระมาก็ต้องการจะใส่บาตรนะคะชื่นชมนะบางคนเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีอะไรเนาะเป็นเด็กนะคะ ก็อาจจะตักข้าวหนึ่งทัพพีบ้างอะไรบ้างนะคะคือมีความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วชอบทำบุญชอบทำทานฉะนั้นเทวดาประจำตัวคุณดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความนี้บุญกุศลที่เจ้าทำมาแต่เล็กแต่น้อยนะที่อยู่ในจิตใจหน่อเนื่องในจิตใจผลบุญไม่ไปไหนนะคะผลบุญก็ยังติดตามอยู่และบางคนบางท่านก็จำได้ด้วยนะตอนเป็นเด็กชอบทำบุญนะคะ เห็นพระมานี่จะรีบใส่บาตรนะบางคนพออายุโตได้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าหุงข้าวใส่บาตรเองนะคะทำกับข้าวเองนะคะมีความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาชอบทำบุญนะไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนถ้าคุณอยู่ศาสนาพุทธนะคุณก็คุ้นเคยกับพระสงฆ์นะ การเข้าวัดทำบุญ ใส่บาตรนะไม่ว่าศาสนาใดที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วเนี่ยนะคะทุกศาสนาสอนในเรื่องคุณงามความดีนะฉะนั้นผลบุญไม่ไปไหนค่ะ ตามให้ผลนะคะเมื่อถึงเวลาผลบุญจะส่งผลนั่นเองนะคะ ท่านมาย้ำค่ะว่าบุญที่ทำไม่ไปไหนนะมาส่งผล ให้แก่คนผู้ทำบุญคือตัวคุณนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูใบที่6นะทุกคนใบที่6เทวดาประจำตัวดลจิตดลใจให้คุณมารับข้อความนี้นะคะมีข้อความอะไรอีกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะใบที่6นะทุกคนใบที่6โอ้โหนะคะ ดวงอาทิตย์โอ้โหชีวิตต่อแต่นี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะถ้าอยู่สำหรับไรเดอร์เวทก็เป็นเปรียบเหมือนไพ่ The Sun นะออกมาย้ำออกมา ให้ชื่นใจเลยนะกัลยาณมิตรนะชีวิตคุณจะสดใสสว่างไสวดุจดังพระอาทิตย์ค่ะ นะและมีพลังในการใช้ชีวิตมีพลังในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างพระอาทิตย์นี้จะเรียกว่าเป็นทั้งพลังแล้วก็สามารถจะทำลายได้ด้วยคือตัวคุณค่ะคุณปกป้องตัวคุณเองได้ค่ะแล้ววันนี้ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรมันจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่มีอุปสรรคแล้วที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคบ้าง นะไม่ว่าจะเป็นคำพูดคนไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจหรือ branding ของตัวเอง ทำใหม่นะคะ คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นวันนี้ใครที่เคยผิดเคยพลาดก้าวพลาดมันเป็นบทเรียนค่ะ เป็นบททดสอบจากจักรวาลจากครูบาอาจารย์จากเทวดาประจำตัวว่าคุณจะเอาจริงไหมว่าคุณจะทำจริงไหมถ้าทำจริง เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งเราประสบความสำเร็จมหาเศรษฐีหลายคนไม่ได้สำเร็จครั้งเดียวนะ ผู้พันแซนเดอร์ที่ก่อตั้ง KFC ไก่ย่าง KFC อ่ะเป็นเศรษฐีเมื่อมหาเศรษฐีเลย 60 ไปแล้วอ่ะกูจำอายุเป๊ะๆไม่ได้ ใครจำได้ก็ลงคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ผู้พันแซนเดอร์เป็นมหาเศรษฐีทอดไก่มาหลายพันหลายสูตรหลายร้อยสูตรมากกว่าจะรับการยอมรับอ่ะทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกอ่ะนะไปเสนอจนเรียกว่า สูตรอยู่ตัวแล้วตอนนี้ก็คือ รวยถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน กินกันเก็บได้แบบ โห ทั้งชาติก็ไม่หมดนะจริงๆเลยสุดยอดมากๆเลยฉะนั้นสิ่งที่เทวดาประจำตัวมาบอกนะคะข้อความของคุณคุณจะรวยคุณจะมั่งคั่งคุณจะอุดมสมบูรณ์เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญใครปรารถนาสิ่งใดในภพภูมินี้คุณจะได้สิ่งนั้นค่ะนะ แล้วก็มาตรงกับไพ่ที่เรียกว่า ให้พลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะใบที่7นะ โอ้โห มารัวๆเลยนะทุกคนนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะหยิบมาสดๆหยิบมาเห็นๆเลยนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศ มาให้พร นะและเทวดาประจำตัวของคุณบางคนบางท่านก็นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนอกจากองค์พ่อพญานาคองค์แม่พญานาคแล้วนะคะบางคนบางท่านก็นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศฉะนั้นเทวดาประจำตัวมีความเป็นไปได้นะทั้งองค์พ่อพญานาคและ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะบางคนบางท่านก็นับถือพระแม่ธรณีด้วยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะท่านมาให้พรค่ะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยมาประกบกับไพ่ดวงอาทิตย์นะมาประกบกับไพ่เดอะซันทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต่อโอ้โหไพ่มาดีๆทั้งนั้นเลยใบที่8นะคะโอ้โห นะธาตุไม้สมบูรณ์นะทุกคนโอ้โหมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะปีใหม่นี้นะคะใครมารับข้อความนี้นะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บุญกุศลที่คุณสะสมมานะคะไม่ว่าวันนี้ตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ แต่บุญเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุคุณอาจจะสะสมมาแล้วหลายภพหลายชาติแล้วมาเกิดใหม่นะ พอเรามาเกิดใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องรับผลกรรมก่อน ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะคุณมีความรู้สึกว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผลบุญกรรมมาให้ผลแล้วนะ ไอ้ที่เราผ่านมาเนี่ยนะความท้อบ้างความเหนื่อยความหน่ายความหนักต่อแต่นี้มันจบไปแล้วค่ะต่อแต่นี้คือช่วงเวลารับผลแห่งความสุข รับผลแห่งบุญนะรับผลแห่งบุญ3ใบมาติดๆกันแล้วนะคะตั้งแต่ใบที่มีพญานาคขึ้นมานะคะ ฉะนั้นดีทุกใบเลยนะทุกคนใบที่8ก็ดีเลยนะเดี๋ยวครูจะส่งลงใน คลิปนะคะเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบที่9นะทุกคนใบที่9 คืออะไรนะคะ ดวงจันทร์โอ้โห นะบางคนบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ในภาวะเศร้านะคะบางครั้งนะคะและในช่วงกลางคืนเงียบๆนะคะก็หวนกลับไปคิดถึงอดีตบ้างนะคะท่านบอกให้อยู่กับปัจจุบันค่ะอดีตมันจบไปแล้วนะคะพระจันทร์เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์นะทำหน้าที่ค่ะเรามาบนโลกใบนี้เรามาทำหน้าที่อะไรหน้าที่บทละครค่ะวันนี้เราแสดงเป็นใครอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นภรรยาเป็นสามีเป็นลูกเป็นหลานเราสามารถจะทำหลายหน้าที่ได้ในคนคนเดียวกันนี่แหละค่ะและท่านก็บอกนะคะว่าพระจันทร์ก็เช่นกัน ก็มาทำหน้าที่ของพระจันทร์วันนี้เราโฟกัสเราอยู่ในโลก 3D และเราแยกออกไหมว่าโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติ นะไม่ต้องยึดติด แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะบางคนบางท่านที่ทุกข์อยู่เนี่ยนะท่านมาบอกนะ ก็เพราะอดีตค่ะ คุณยังไม่ปล่อยอดีตคุณยังรั้งอดีตไว้อยู่และคุณไม่อยู่กับปัจจุบัน ก็เป็นข้อความนะ ก็ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้เราจะไม่เศร้าค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นและมันก็จบไปแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูใบที่10นะใบสุดท้ายนะคะท่านต้องการ ส่งข้อความอะไรอีกถึงกัลยาณมิตรในคลิปนี้นะ เทวดาประจำตัวดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความนี้ นะ พักผ่อนนะ ชิลๆกับตัวเองปล่อยวางค่ะให้เวลากับตัวเองบ้างอยู่คนเดียวบ้างนะอยู่กับความเงียบบ้าง ไม่ต้องดูมือถือตลอดเวลานะการอยู่คนเดียวแต่ดูในมือถือนะคะอ่านฟีดนะไม่ว่าคุณพี่ติ๊กสีแดงหรือสีฟ้าอันนั้นไม่ใช่การอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวจริงแต่คุณก็ยังเอาจิตเอาใจไปอยู่กับ โลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ติ๊กบ้างสีฟ้าบ้างสีแดงบ้าง แต่การอยู่คนเดียวจริงๆคือการไม่ได้อยู่ที่มือถือนะเก็บเครื่องอุปกรณ์ออนไลน์ทั้งหมดแต่อยู่กับใจตัวเองจริงๆชิลๆกลับมาดูจิตดูใจสิ กลับมาดูลมหายใจค่ะว่าตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกแค่นี้สักพักหนึ่งทำไม่ได้หายใจลึกๆก่อน8 4หายใจเข้าไปลึกๆ8นับ1ถึง8นะทุกคนลองดู หายใจเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8กั้นไว้แล้วผ่อนออกมา1 2 3 4นะใครไม่เคยทำลองทำง่ายๆร่างกายมันจะได้alert มันจะได้มีการกระตุ้นนะมันจะหมดลมหายใจกั้นหายใจไว้ ร่างกายจะเกิดการตื่นตัวนะแล้วก็มีสารดีๆหลั่งออกมาสารความสุขนะฉะนั้นลองทำดูง่ายๆแล้วก็การทำสมาธิทำไม่ยากกำหนดลมหายใจเราไม่ต้องหลับตาก็ได้แค่รู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ใครมีหน้าที่กิจการอะไรทำไปแล้วก็มากำหนดลมหายใจแค่นั้นเองนะคะลองทำดูนะคะข้อความสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ ท่านมา ส่งข้อความนะคะ แล้วก็ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ เกิดแก่คุณแน่นอนค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศก็มายืนยัน แล้วไพ่นะคะเนี่ยมาประกบไพ่ดวงอาทิตย์นะคะ พลังสุดยอดมากๆเลย พลังของความสำเร็จเกิดจากความคิดค่ะ วันนี้ถ้าเราคิดว่าเราสำเร็จ วันนี้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นมหาเศรษฐีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ วันนี้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เราก็เป็นอย่างที่เราคิดค่ะ ง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูปิดท้ายกันนะ ว่า เทวดาประจำตัว ดลจิตดลใจให้คุณมารับข้อความนี้ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกัน3ใบด้วยไพ่ไขชะตานะคะ ก็3ใบนะคะขอครูบาอาจารย์จักรวาลนางฟ้าทูตสวรรค์เทวดาประจำตัวของกัลยาณมิตรที่เข้ามาดูคลิปนี้ เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ส่งข้อความปิดท้าย3ใบนะคะ หล่นมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ วาจานะคะ วาจานะ ท่านมาย้ำเรื่องวาจา นั่นเองนะคะการที่เราจะพูดให้คนรักก็ได้จากคำพูด เราจะให้คนเกลียดก็ได้จากคำพูด เราจะสร้างเงินสร้างเมล็ดเงินก็ได้จากคำพูด ฉะนั้นสิ่งแรก นะที่เราจะออกเป็นคำพูดได้ เราต้องคิดดีพูดดีทำดีค่ะ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดี วาจาของเราก็จะออกมาดีนั่นเองนะฉะนั้น ท่านมาส่งข้อความมาย้ำนะให้เราคิดดีพูดดีทำดีนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูอีก2ใบนะไพ่ไขชะตา อีก2ใบแล้วกันนะคะ มาปิดท้ายใบที่2อุ๊ เอาใบไหนดีเอาใบนี้นะ โอ้โหนะคะ <laughs> สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถของความเป็นมนุษย์ค่ะ คุณสามารถจะทำอะไรก็ได้จะเป็นใครก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะฉะนั้นความสำเร็จ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณตามหาอยู่ กำลังเข้ามานะคะอะไรที่เราวิ่งตามมันจะวิ่งหนีแต่อะไรที่เราโฟกัสที่ตัวเราเองอยู่ปัจจุบันลงมือทำเดี๋ยวความสำเร็จมันจะวิ่งมาหาเราเองค่ะลงมือทำให้สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจเหมือนการสร้างบ้านนะทุกคน ถ้าวันนี้เรา จ้างช่างรับเหมาก่อสร้างมาแล้วก็ทำให้เราวันหนึ่งหยุดไป5วัน ทำวันหนึ่งหยุดไปเดือนหนึ่ง คุณว่าบ้านมันจะเสร็จไหมแต่ถ้าเขาตั้งใจทำทุกวันทุกวันทุกวันหยุดสัก2วันแล้วมาทำอีกบ้านหลังนั้นมันเสร็จ เช่นกันค่ะความสำเร็จ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ที่การไม่ลง เขาเรียกอะไรอยู่ที่การลงมือทำและอยู่ที่การไม่ล้มเลิกนั่นเองนะคะวันนี้ถ้าคุณรักที่จะทำอะไร ลงมือทำด้วยความรัก ลงมือทำด้วยความใส่ใจและความสำเร็จจะวิ่งตามหาคุณเองค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะโอ้โหไพ่สวยงามมากนะ ใบสุดท้ายนะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าเทวดาประจำตัวดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความนี้นะคะแล้วก็ข้อความทิ้งท้ายที่หยิบมา3ใบใบสุดท้ายคืออะไรนะ นะร้อนใจนะ สิ่งที่ทำให้ทุกข์ สิ่งที่ทำให้ใจเนี่ย มันร้อน ก็คือใจที่มัน ร้อนข้างในนะอยากได้อะไรก็ต้องได้ทันทีนะคะหรืออะไรที่มันได้ตรงใจเราทุกอย่างไหมนะฉะนั้นสิ่งที่เทวดาประจำตัว มาเตือนนะคะกัลยาณมิตรในคลิปนี้เป็นข้อความเตือนค่ะ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปทั้งหมด เหมือนสภาพอากาศ นะใครที่อยู่ประเทศหนาวประเทศที่มีสี่ฤดู เราจะห้ามหิมะตกก็ไม่ได้ ใครที่อยู่ประเทศร้อนเราจะห้ามฝนไม่ให้ตกก็ไม่ได้ถ้าฝนจะตก นะตกหนัก 3-4 ชั่วโมงก็เป็นสภาวะ ของดินฟ้าอากาศ เป็นกฎธรรมชาติ เราจะห้ามฝนไม่ให้ตกก็ไม่ได้เราจะห้ามอากาศไม่ให้ร้อนก็ไม่ได้เราจะห้ามอากาศไม่ให้หนาวก็ไม่ได้ เมื่อเราห้ามไม่ได้ทำไมเราใช้ชีวิต แบบ ทุกอย่างมันต้องได้ดังใจเรา ฉะนั้นนะสิ่งที่เทวดาประจำตัวมาส่งข้อความถึงกัลยาณมิตรในคลิปนี้ไม่มีอะไรเป็นได้ดังใจเราทั้งหมด จงยอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เข้ามาในชีวิตมีสติและไปดูซิว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะแก้ไขอย่างไรหรือมันจะควรจะเดินไปทางใด เราไม่สามารถให้ใครถูกใจเราได้ทั้งหมดหรือไม่สามารถให้ใครทำถูกใจเราได้ทั้งหมด แต่ทำไมเราไม่มองอะไรเป็นกลางๆและยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเหมือนฝนที่จะตกมันก็ต้องตก เหมือนหิมะที่ยังตกมันก็ต้องตกเช่นนั้นเลยนะคะ ก็เป็นข้อความจากเทวดา ประจำตัวที่มาส่งข้อความแด่กัลยาณมิตรในคลิปนี้ท่านดลจิตดลใจคุณให้มารับข้อความในวันนี้ค่ะและ สิ่งที่ท่านนะได้ย้ำได้เตือน และก็มาให้พรคือโชคลาภ คุณเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในภพภูมินี้แน่นอน และบางคนบางท่านก็มีความเกี่ยวเนื่องศรัทธาในองค์พ่อพญานาค องค์พ่อพระพิฆเนศ ชีวิตคุณจะดุจดังดวงอาทิตย์ค่ะมีความสว่างสดใสเป็นแสงสว่างให้ตัวเองได้และเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ นะครบถ้วนแล้วนะคะก็ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟัง สิ่งใดนะคะที่เป็นสิ่งดีๆในคลิปนี้ จงน้อมรับกลับไปนะคะ ถ้าสิ่งใดไม่ถูกใจนะคะก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ก็อวยพรนะคะให้ทุกท่านทุกคนที่อยู่รับฟังมาถึงตอนท้ายนี้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกคนทุกท่านขอให้ท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จมีชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญสมดังใจปรารถนาค่ะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปส่วนใครที่ต้องการเรียนไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะก็ทักมาที่ไลน์แล้วก็มารับรายละเอียดจาก Kru Sunny ได้ค่ะ เรียนขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ ปรึกษาได้ตลอดชีวิตแล้วก็คลิปก็ฟังได้นะตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถนะ เรียนตัวต่อตัวนะ3 ครั้งนะคะครั้งละ1 ชั่วโมงนะก็ ปีใหม่นะคะ ให้สิ่งดีๆกับตัวเองใครต้องการเป็นนักพยากรณ์คอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณค่ะใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนสามารถเรียนได้นะคะเรียนจัดเวลาตามตารางของคุณได้เองค่ะแล้วก็นัดเจอ Kru Sunny ตามตารางของคุณค่ะไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางการเรียนได้นะคะถ้าเราตั้งใจจริงฉะนั้นคอร์สนี้เหมาะกับคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองและก็ได้เจอ Kru Sunny ด้วยนะคะในการเรียนเป็นศิษย์มีครูนั่นเองนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับฟังการกด Subscribe แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ